สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนื้อนะคะ วันนี้คุณครูเนื้อจะพาเด็กๆ ไปทำแบบเสริมทักษะ2เล่มนี้ด้วยกัน เด็กๆเห็นไหมเอ่ย โดยที่คุณครูนะคะ ก็จะเริ่มอันนี้ก่อนละกัน เอ๊ะ เริ่มอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ทำง่ายสุดแบบเดียวก็เสร็จค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 26 ค่ะ หน้าที่ 26 ก็มีเลข2นำ6เลขที่ 26 มันคืออันไหนนะ ว้าว คือหน้านี้ค่ะเด็กๆ หน้านี้นะ เดี๋ยวคุณครูหาอะไรมาปิดไว้ หน้านี้ เขาบอกว่าให้ เด็กๆนะคะ โยงเส้นค่ะ อุปกรณ์ที่มีการใช้งาน ร่วมกัน เด็กเป็นการใช้งานร่วมกัน ร่วมกันอย่างไงนะ เรามาดูทีละ หนึ่งทีละฝั่งดีกว่าเนาะ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวครูเอาปิดนี้เลย ฝั่งนี้มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีรูปดินสอ ดินสอ ภาษาอังกฤษอ่านว่า pencil pencil แปลว่าดินสอนั่นเองค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะเนี่ย เก้าอี้ เก้าอี้ ภาษาอังกฤษอ่านว่า chair chair เก้าอี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนี้เสื้อโหมีคอปก มีกระดุม มีแขนยาวๆ นั่นก็คือเสื้อเชิ้ตนั่นเอง เสื้อเชิ้ต ภาษาอังกฤษอ่านว่า shirt shirt แปลว่าเสื้อเชิ้ตค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมๆเนาะ เอาไว้หนุนนอน นั่นก็คือหมอนนั่นเอง หมอน ภาษาอังกฤษอ่านว่า pillow pillow แปลว่าหมอนค่ะ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เดี๋ยวครูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้อันแรกเลยนั่นก็คือ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะภาษาอังกฤษอ่านว่า table table แปลว่าโต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อไป อันนี้ คือรูปอะไรคะเด็กๆ ผ้าห่มนะ เป็นผ้าใช่ไหม ในนี้ก็คือผ้าห่มนั่นเอง ผ้าห่มภาษาอังกฤษอ่านว่า blanket blanket แปลว่าผ้าห่มค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นก้อนๆ สีขาวก็มี สีดำก็มี เอาไว้ลบคำผิด นั่นก็คือยางลบนั่นเอง ยางลบนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า eraser eraser แปลว่ายางลบค่ะ ต่อไปอันนี้เอาไว้ แขวนเสื้อใช่ไหมเด็กๆรู้จักกันใช่ไหมคะ เคยเห็นเนาะ แขวนเสื้อคือไม้แขวนเสื้อนั่นเอง ภาษาอังกฤษอ่านว่า hanger hanger แปลว่าไม้แขวนเสื้อค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กน่ะโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ในการใช้งานร่วมกันค่ะ มารูปแรกเลย รูปแรกนี่เอาอย่างนี้ดีกว่า รูปแรกอันนี้เอาฝั่งนี้ ดินสอใช่ไหมคะ ดินสอก็ต้องคู่กับอะไรนะ เวลาเราใช้ดินสอเขียนเขียนแล้วเราก็ผิด เราต้องการลบมันก็ต้องใช้ ยางลบ ยางลบภาพไหนคะฝั่งนี้ ภาพนี้ใช่ไหม เด็กก็โยงเส้นไปเลย ต่อไป เก้าอี้ เก้าอี้ก็ต้องคู่กับอะไรนะ เวลาเรานั่งใช่ไหมนั่งบนเก้าอี้ แล้วเราก็จะเขียนหนังสือหรือทานข้าวบนไหนคะ บนโต๊ะใช่ไหม อันไหนโต๊ะนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โห อันแรกเลยใช่ไหมเด็กๆ ดูง่ายมากๆเลย ต่อไป เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตเนี่ย เราจะทำยังไงเขาดีคะ อ๋อ เอาวางบนผ้าห่มไหม หรือว่าแขวนใช้ไม้แขวนแขวนดี ก็ต้องใช้ไม้แขวนแขวนใช่ไหมคะ เราก็โยงเข้าไปเลย ต่อไป หมอนอันสุดท้ายแล้ว หมอนหนุนนอนต้องคู่กับอะไรคะเด็กๆ ผ้าห่มนั่นเองห่มเอาไว้ตอนเรานอน เสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทำเล่มนี้กันเล่มที่2เล่มนี้นั่นก็คือเก่งคิดสร้างสรรค์ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 11 เลยค่ะ หน้าที่ 11 เนาะ หน้าที่ 11 จะมีเลข 1 นำ 1 ค่ะ โอ้โห ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเนี่ยเด็กๆ เห็นไหมเอ่ย มีใครนะ มีเด็กผู้ชาย กับมีพระใช่ไหมคะ เขากำลังทำอะไร เด็กผู้ชายกำลังตักบาตรทำบุญนั่นเอง เด็กๆคะวันนี้คุณครูป่าสอนเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะว่า สัญลักษณ์หรือว่าความเป็นไทยของเราเนี่ยมีอะไรนะ มีวัดด้วยใช่ไหมคะ นี่เลยเราก็จะมาขีดเส้นรอยประที่หายไปจากภาพที่เด็กๆกำลังทำบุญนั่นเอง ไหนมีเส้นไหนบ้างนะเด็กๆคะ เรามองจากข้างบนลงล่างดีกว่าเนาะ ตืดตืดตืดอย่างนี้นะคะ โอ้โห เจอแล้วค่ะ นั่นก็คือหลังคานั่นเอง เราก็ขีดเส้นตรงตามรอยประเลย อุ้ยมือให้นิ่งๆเนาะ มือคุณครูก็ยังไม่นิ่งเลย โอเค นิ่งแล้ว มีอีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นตรงนี้เป็นรอยหลังคา ต่อไปเรามาสแกนอีก หลังคามีแล้ว ต่อไป ตืด โอ้โห ง่ายมากเลยตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงศีรษะของพระนั่นเอง เราก็โค้งเลย ปึ๊บ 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 ต่อไปต่อไป โอ้โห มองง่ายมากตรงนี้ มีต้นไม้ตรงลำต้นอยู่อีกหนึ่งเส้น ทีนี้ตรงนี้ก็คงจะหมดแล้วเนาะ เราก็สแกนไปเรื่อยๆ ตืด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 โอ้โห เด็กๆ คะ เจอค่ะ เจอสองอย่างติดกันเลยนั่นก็คือ จีวรพระนั่นเอง ตรงนี้นะคะที่เป็นผ้า จีวรพระ ต่อไปตรงนี้ค่ะ เป็นบาตรพระปึ๊บ โอเค และมีอีกไหมมีอีกไหมอ๋อมีเนาะตรงตัวเด็กนะคะตรงนี้คือตรงไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นตะกร้าไหมหรือเป็นชามเนาะคุณครูก็ไม่แน่ใจ และต่อไปนั่นก็คือ ขากางเกงของเด็กผู้ชายคนนี้นั่นเอง แล้วก็ลากเส้น เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลย และถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ